ไปต่อกันที่กรมทางหลวงมอบของขวัญปีใหม่เปิดฟรีมอเตอร์เวย์ค่ะ ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2566 รวม 7 วัน เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ค่ะ นายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงได้เปิดเผยว่า นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มีความห่วงใยในการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลวันปีใหม่ ซึ่งจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา และเดินทางไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากกรมทางหลวงจึงได้มีการเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับประชาชน ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึง 4 มกราคม 2566 โดยให้สำนักงานทางหลวงและแขวงทางหลวงทั่วประเทศดำเนินการตรวจสอบป้ายจราจร สัญญาณไฟจราจร ไฟฟ้าแสงสว่างให้พร้อมใช้งาน ตรวจสอบและแก้ไขจุดเสี่ยงหรือจุดอันตราย บำรุงรักษาทางหลวงให้อยู่ในสภาพดี และได้ขอความร่วมมือผู้รับจ้าง คืนผิวจราจรในพื้นที่ก่อสร้างให้มีช่องจราจรเท่าเดิม หรือใกล้เคียงของเดิมมากที่สุด และหากพบว่ามีปริมาณจราจรหนาแน่น จะทำให้การประสานงานกับตำรวจทางหลวง ในการสนับสนุนการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร หรือการจัดช่องทางพิเศษ เพื่อให้การเดินทางของประชาชนเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้กรมทางหลวงได้จัดตั้งจุดให้บริการทั่วไทย 393 แห่ง แบ่งเป็นจุดให้บริการทั่วไทย โดยแขวงทางหลวง กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ 119 แห่ง จุดให้บริการตำรวจทางหลวง 205 แห่ง และจุดให้บริการสถานีตรวจสอบน้ำหนัก และพักรถบรรทุก 85 แห่ง ซึ่งภายในจุดบริการทั่วไทยจะมีเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการประชาชนผู้ใช้ทางตลอด 24 ชั่วโมง อาทิ การให้ข้อมูลเส้นทาง แนะนำเส้นทางเลือก บริการน้ำดื่ม รวมทั้งแอลกอฮอล์ เจลล้างมือ หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันและควบคุมเชื้อไวรัสโควิด-19 และได้จัดเตรียมห้องน้ำสะอาดบริการประชาชน 581 แห่ง ในพื้นที่หมวดทางหลวงทั่วประเทศ และรถบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนทางหลวง 515 คัน นอกจากนี้กรมทางหลวงยังได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางบนทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 กรุงเทพ ชลบุรี พัทยา มาบตาพุด ทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 บางปะอิน บางพลี และทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 พระประแดง ต่างระดับบางขุนเทียน ตั้งแต่เวลา 00.01 น.ของวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 4 มกราคม 2566 รวมระยะเวลา 7 วัน นอกจากนี้จะเปิดให้บริการวิ่งฟรีชั่วคราวบนทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 ช่วงอำเภอปากช่อง อำเภอสีคิ้ว อำเภอขามทะเลสอ ระหว่างทาง 64.26 กิโลเมตร ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึง 4 มกราคม 2566 โดยจัดการจราจรแบบเดินรถทางเดียว วันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคม 2565 เดินทางขาออก และวันที่ 1-4 มกราคม 2566 เดินทางขาเข้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งนี้ผู้ใช้ทางสามารถติดตามการรายงานสภาพจริงการจราจรออนไลน์แบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน M-Traffic Thailand Highway Traffic และ Facebook ศูนย์บริหารจัดการจราจรและอุบัติเหตุกรมทางหลวง อย่างไรก็ตามขอความร่วมมือผู้ใช้ทางขับขี่ด้วยความระมัดระวังปฏิบัติตามกฎจราจร วางแผนการเดินทางล่วงหน้า เตรียมร่างกายให้พร้อม หากประชาชนต้องการสอบถามข้อมูลการเดินทางเพิ่มเติมหรือแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายระหว่างเดินทาง สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง 1586 โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง สายด่วนมอเตอร์เวย์ 1586 กด 7 และตำรวจทางหลวง 1193 ค่ะ